สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่าน ผม Zenzozay และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile ชื่อ Mobile ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเกมในมือถือสามารถโหลดเล่นกันในมือถือได้ แต่ว่าที่มาของเกมนี้ไม่ใช่เกมมือถือแต่แรกครับ เขาเป็นเกมในคอมมาก่อนนั่นเอง แล้วก็เป็นเกมที่ผมชอบมาก เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะออกไปกี่ตอนกี่ตอนเนี่ย Modern Warfare อะไรอย่างนี้คือโคตรโคตรมัน เนื้อเรื่องสนุกฮะ จริงๆ ต้องไปหาลองเล่นกันดูนะ ในเวอร์ชัน พี ซี ทีนี้เห็นว่าเวอร์ชั่นมือถือนี่เพิ่งมาแบบใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยกำลังฮอตๆเลยเนี่ย สังเกตดูจากตัวละครพี่ทหารคนนี้แกยืนอยู่ในกองไฟนะไม่แน่ใจว่ากองไฟยาว แปด เมตรหรือเปล่า เปิดหน้ากากมาเป็นหลวงปู่เข็มนี่ฮาเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Call of Duty Mobile นี่มีอะไรบ้างนะฮะ ก็มีโหมดให้เลือกเล่นทั้งหมด สอง โหมดใหญ่ๆ ณ ตอนนี้นะ ต่อไปอาจจะมีโหมดใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีก ก็จะมี Multiplayer เป็นการยิงกันแบ่งฝ่าย ห้าต่อ ห้า แล้วก็ Battle Royale ด้วย สมรภูมิเดือดรบกันแบบ หนึ่งร้อย คน เอ๊ะเราฟังดูมันก็เหมือนกับ พับ จี Mobile เลยนะ มีแบบแบ่งฝ่ายยิงกันก็มี แล้วก็แบบ Battle Royale ก็มีอีก แปลว่ามันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าใน พับ จี Mobile แน่นอนนะ ถึงกล้าทำออกมาชนกันขนาดนี้ เอาเป็นว่าก่อนไปดูกันว่าในเกมนี้มีอะไรบ้างนะ ใครที่ดูมาแล้วหรือว่าเล่นมาแล้วเนี่ย มาคอมเมนต์รายงานตัวกันซะหน่อยละกัน เอ้า มา เราจะพากันมาดูในส่วนของอาวุธปืนก่อนเลยนะ loadout ที่หนึ่งก็สามารถเลือกได้ว่าจะใส่ปืนอะไรเข้าไป มีปืนแบบว่าลาย skin ด้วย แล้วก็มีปืนสำหรับเทพทูก็มีนะสำหรับใครที่เป็นสายเติมก็เติมได้ อ่ะเราก็มาดูกันนะ นี่มีปืนต่างๆมากมายเลย ปืนบางปืนก็ไม่ใช่ปืนที่หาได้ทั่วไปในเกมแนวยิงๆปกติอ่ะ เออ อันนี้ก็เป็นชุดแต่ง หลังจากเลือกปืนแล้วก็สามารถเลือกชุดแต่งได้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นพานท้าย เพิ่มการเคลื่อนที่ อันนี้เป็นเลเซอร์ ก็ช่วยให้ยิงได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น มี quick draw อะไรพวกนี้ เจียวไว เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ Full Metal Jacket กระสุนเจาะเกราะก็มีเห็นไหม ใส่ไปก็จะช่วยเพิ่ม damage ก็ไม่ใช่แค่ชุดแต่งโง่ๆอย่างเดียวนะ ติดตั้งเข้าไปมี status ให้ด้วยต่างหากนะ เพิ่มความสามารถ นี่ก็จะมีกิฟต์จับ มี magazine เพิ่มขนาดติดตั้งได้เลย ไม่ต้องใช้น้ำมันจิ้งเหลนช่วย เฮ้ มาดูตรงส่วนของ Battle Royale นะ ก็สามารถติดตั้งได้ไม่ว่าจะเป็นเออเอ้ย อย่าเพิ่งชวนตอนนี้ เป็น skin ปืน มี skin item แล้วก็มี skin ยานพาหนะด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวทหารมากกว่านะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าให้ดู อันนี้เป็นพวกสำหรับโซนเทพทูฮะ เติมซื้อ skin ปืน ก็เติมได้ นี่ ซื้อ skin ยานพาหนะต่างๆ มีเรือ มีเฮลิคอปเตอร์ มีรถ เอ ที วี มีล่มอะไรเงี้ย อันนี้อะไรเนี่ย หน้าตาอย่างกับบุหรี่ไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็นบัตร อี เอ็กซ์ พี บัตรเปลี่ยนชื่อ นี่ skin ปืนสวยๆ แล้วก็อันสุดท้ายเติมเงินสำหรับเทพทรูหรือไม่ก็สายหม้อสาวนะ สาวๆไม่ยอมมาเล่นเกมนี้ใช่ไหม ได้จัดให้ skin ปืนลายดอกไม้ เฮ้ ถ้ามีตัวละครที่เป็นผู้หญิงด้วยจะดีมากเลย ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันในโหมดของ Multiplayer ก่อน ซึ่งโหมดที่เราจะเล่นเป็นโหมดชื่อว่า Frontline นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ไป เริ่ม มาแล้ว โอ้โห เวลน้อยกว่าชาวบ้านเขาเลย เวลสิบเอ็ด ที่เหลือเวลยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ โอ้โห เอ่อ ผมมือใหม่ครับพี่ๆ กฎข้อที่หนึ่งในการอยู่ร่วมกัน ก้มเก็บสบู่ก่อนเลยไอ้น้อง เฮ้จะดีเหรอครับพี่ๆ แหมเขินนะ เราไปเล่นกับฝั่งนู้นดีกว่าพี่อย่าเล่นกันเองเลย เอาละ เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง ทอทหารอดทน ไป บุก วิ่งเข้ามาฮะ เจอซากปรักหักพังเต็มไปหมดเลย ช็อตนี้ครับ เฮลิคอปเตอร์ตกตรงนี้ Black Hawk Down หรือเปล่า โอ้โห มีคนโผล่ออกมาฮะ ยิงไป ร่วงไปหนึ่ง first blood โอ้โห มันยิงเพื่อนเราตายต่อหน้าต่อตา ไม่เป็นไรฮะ ผมแก้แค้นให้แล้วฮะลูกพี่ เรื่องตูดๆไว้ใจผม เดี๋ยว นี่มาอีก โอ้โห ยิงประชันหน้า ลูกกระสุนหมด เก็บก่อน เจอจังๆ เจอจังๆ ไอ้นี่ยิงไกล เก็บไว้ก่อน เลือดหมด จังหวะดีๆ แล้วก็โผล่ไปสอย ไม่ร่วงเว้ย ห้อยพระอะไรมาเนี่ย เออ หน้าทิ่มไปดิ มา ตรงนี้ มุมนี้ทำเลดี นาทีทอง โอ้โห ยิงว่าวทุกนัด ห้อยพระอะไรมาวะเนี่ย โคตรเข้มแข็ง โอ้โห โผล่มาจังๆเต็มหน้าขนาดนี้ ไปคุยกับถุงกล้วยแขกเลย อ่า เปลี่ยนปืนครับ ต้องลองปืนอื่นดูบ้าง ชีวิตนี้จะได้มีสีสัน เรียบร้อย ตูดแหกไปอีกหนึ่ง ไอ้นี่ก็วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือตูดแตกไปสอง ไปฟิตตูดมาใหม่นะจ๊ะ เอาตูดใหญ่ๆแบบกัปตันอเมริกาจะได้ตูดยากๆหน่อย นี่ไง นี่ไงเรา เอา double ไป ไม่ รอดไปได้หนึ่งหัว เกือบไปแล้ว ฉิวเฉียด นี่ นี่ไงเรา เต็มหน้า นี่ก็ล่วงไป เอาหลบก่อนจังหวะนี้ ชักกระจุน แอบมาดูด้านหลังซิว่ามีใครมาไหม เออ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว สองตัว สองตัวเรียบ ไปคุยกับถุงกล้วยแขกพร้อมๆกัน นี่อีก นี่อีก เอื้อ เรียบร้อยโดน sniper แน่เลย นั่นไงว่าละ โอ้โห นัดเดียวดับได้ sniper ใช่ไหม จัดให้ พี่ก็มีไอ้น้อง sniper เนี่ย แต่ sniper ของเรานี่จะเป็น sniper แบบมือใหม่ ไอ้เมื่อตะกี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น sniper แบบอื่นนะ ที่ไม่ใช่ sniper อันแรกแบบเรา เออ นี่ได้ทำเลแล้วฮะ ก็ส่องไปหนึ่งลายกระเจียวแตกไป จะมีใครมาเปรี้ยวกับพี่อีก ล่วงเฉยเลย โดน sniper ส่องคืน อ่ะได้ งั้นเรามาแก้มือกันใหม่นะจ๊ะ มา ปีนเข้าไป เฮลิคอปเตอร์ใครวะเนี่ย มียันฮออ่ะ ฮอสนับสนุน เออ ตายอีกแล้ว ข้างบนเหรอ ข้างบนจริงด้วย แหม ข้างบนใช่ไหม มีแอบดูอยู่ข้างบนน่ะ นั่นไงส่องเพื่อนเราตาย งั้นไม่โผล่ ต้องใช้ตัวช่วยครับ จังหวะนี้ ส่องสบายเลยนะเมิง นี่ไงแล้ว หัวแตกไป เป็นการคิวแบบมีระดับนะ ไม่ต้องใช้ skill ในการยิงใดๆ นี่ไง นี่ไง โผล่ไปอีก โผล่ไปอีก ระบบการยิง ห้าต่อห้า ในเกมนี้นี่รู้สึกว่ามันจะเร้าใจกว่า พับ จี Mobile นะ มันแบบ map มันกว้างกว่า แล้วก็มีอาวุธให้เลือกใช้หลายแบบนะ ที่ไม่ใช่แค่ยิงกันอย่างเดียว อันแน่ จะหนีไปไหนตูดแตกไปสิ เอานี่อีกตัวหนึ่ง แถมให้ ใส่กระสุนก่อน นาทีนี้ ต้องบุกแล้วฮะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย มาสองตัว ล่วงไป ยิงล่วงไปตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเพื่อนช่วย เหลืออีกห้า เอาละ ใกล้จะจบแล้วฮะ วิ่งมาโจ่งแจ้งอย่างนี้ ขอลองใช้ไอเทมอื่น นี่ มีไอเทมให้ใช้ด้วยนะ ยู เอ วี ลงหัวไปสองตัว มาอีกไหม มาอีกไหม นาน นาน โผล่มาอีก โผล่มาอีก โอ้ย อุ้ย มันจุก มันจุก หลบก่อน หลบก่อน เลือดจะหมด เอาโดนไป ปล่อยโดน ตูม ไม่โดนใครเลย โอ้ย โดนจิ้มข้างอีกต่างหาก ขอดู kill cam หน่อยสิ โอ้โห มึงจิ้มซะกูดูโง่ไปเลยฮะ ใช้ปืนโกงด้วย อ่ะ ไป ลุยต่อ เพื่อนตายไปแล้วสอง เอ้า ศพสุดท้าย จบพอดี โอ้โห ห้าสิบต่อยี่สิบสี่ ฝั่งตรงข้ามนี่ยังทำได้ไม่ถึงครึ่ง ใครเป็นไอ้นี่วะ final kill cam ไม่ใช่เราอะ โอ้โห ยิงยับเลยจังหวะนี้ จบกันไปแบบสวยๆ มาสู่หน้าแสดง victory ชัยชนะของเรา นี่เราก็คิดว่าตัวเราก็ยิงยับแล้วนะ ยังมีคนยิงยับกว่าเราอีก โอ้โห แต่ดูปืนมันแต่ละกระบอก ปืนเขียวมาเลย ปืนสีฟ้ามาเลย ไอเรามันแค่ เอ็ม โฟร์ โง่ๆธรรมดา เลยสู้เขาไม่ได้ อ่ะก็จบกันไปในการเล่นแบบ Frontline นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปให้ดูโหมดการเล่นแบบ Battle Royale กันบ้าง ตอนนี้ทีมของเราก็พร้อมกันแล้วฮะ ไปดูการโดดร่มกันบ้างดีกว่า ไป let's go เอาละ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโหมด Battle Royale นะแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆ
เลย
ทั้งหมด สี่ คนรวมรวมเราด้วย ตอนนี้เราจะไปลุยกันแล้วอ่ะทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมครับ
ค่ะ
อ้าว
เรียกเพื่อนเอาสั้นน้องแก่เลย
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็ลุยสิครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวไม่ทันครับ
อ่ะ ก็พี่เซนไม่กดจะไปไงล่ะ
เอาพี่ไม่กดเลย
เอ้าเหรอ โทษที
<laughs>
<laughs> อ่ะ
เอาไม่น่าเลย
โอ้พี่ไม่ได้กดซะเอง อ้าวไปลุย เดี๋ยวจะมาดูกันว่าในโหมดของ Battle Royale มันจะมีลูกเล่นอะไรแตกต่างจากในโหมดธรรมดาบ้างนะ ซึ่งโหมดธรรมดาก็ได้ลองกันมาแล้วเรียบร้อยเอาโอเค พี่เป็นตัวที่นี่แล้วกัน เป็นโล่
หนูเป็นอะไรไม่รู้อะโดน
เมบี
โดนโดนอะไรอ่ะ
นี่ไงพี่แม็กโยงอ่ะดู
เฮ้ ยก็โยงมาอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ผิดอะไร
<laughs> อะไรวะ
ก็โยงมาอย่างเงี้ย
คุยอะไรกันวะ
อยู่วงไม่มีอะไร
เฮ้ยนี่มันใครเนี่ย
เออไม่ใช่
ทำไมมีคนไปยืนอยู่ตรงนี้ด้วยวะเนี่ย
ตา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 
ไอ้ยะ ปล่อยโดรนได้ โดรนนี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ทำให้แสบตาพี่
มันจะ ทำให้สตันพี่สตัน
ทำให้สตันใช่ไหมแล้วของของ
เอาได้เหรอ
ถ้าไม่เดินออกจากวงมันจะยิงไม่ได้
พี่เป็นอะไรเนี่ย เอ่อ ปล่อยโล่ นี่กลางโล่ได้ โอ้โห อย่างเท่
แฟด
เออ โล่แฟดด้วยใช่ไหม ยิงแฟดได้ด้วยนะ แสบตา
อุ้ย
เอาละ เริ่มละ
ไอ้เป็นลีเดอร์หนู
เออลืมดูเลยว่าใครเป็น leader
โอ้ ถ้าหนูโดดนี่เรียบร้อยเลย
อ่ะ
พี่เซนพี่
พี่เป็น leader เหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
เออ จะลงตรงไหนดีนะ
leader หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
โอ้โห
กีบป้อม
อัน อันนั้นเชียร์ลีดเดอร์
ไม่เหมือนกันเลย
เป็นไม้ลีเดอร์ข้องหัว
เดี๋ยว เขาเรียกคาถามา leader
เขาเรียกดรัมเมเยอร์ไม่ใช่เหรอ
เออดับเบิล
ไปไหนดีสุดสายเลย
คนอะ
เออ
ไม่เอา เอา ตรงที่มันยาจกยาจกหน่อย
สายเขียวสายเขียว
อันนี้เลยแล้วกัน
แล้วจบ
โอ้โห
ลงตรงไหนวะอีก
ลงแม่งตึกใหญ่นี่เลย ของน่าจะเยอะดี ใครลงด้วยวะ โอ้ตกใจหมด
โอ้โห
สรุปตึกใหญ่ไม่มีอะไรนึงนะ
โจ
ไม่มีเลยจริงๆเนี่ยไม่มีชั้นสอง
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจพวกเดียวกัน
ไม่มี ชั้นสองไม่มีอะไรเลย
หาของก่อนละ อันนี้อะไรเนี่ย
อะไร
นี่ หนูได้ลูกซองแล้วอะ
ลูกสองก็เหรอ โอ้โห
ไม่ใช่ ลูกซองลูกซองมีไม่มีไม่มีลูก
อืม ใครเป็นพ่อเนี่ย
ตอนนี้ได้คนที่สามแล้วพี่
<laughs>
ตรงผมมีคนเด้ออะไรวะ
ไม่มีของจริงด้วย
ใจพี่แม็ก
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งยิงกันดิ ไปด้วยละ
เย
พี่โจลง
เออได้ first blood ได้เว้ย
ใจ
ไป ลงมาดูข้างล่างก็ได้ อืม เก็บเกาะ
อืมเกาะหายต่อหน้า
เก็บปืน <laughs> เมื่อกี้รู้สึกเหมือนแย่งเกาะใครมาวะแวบๆ
มีคนมีคนตรงนี้
ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์สวยงามมากเลย
มี
อันนี้ปืนที่เราถืออยู่เป็นปืนอะไรเนี่ย ปืน พี ดี ดับเบิลยู ห้าเจ็ด นะ ติดตั้งกระสุน เก้า มอมอ เป็นปืนที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นในเกมอื่นๆเลย อุ๊ย กล่องอะไรเนี่ย เฮ้ย พี่ได้ rocket ว่ะ
อืมบังไฟ
ไอ้ยะ
ฮะ
ก็มา
ได้ rocket ละ
กินซื้อ
เอ๊ะได้ยินเสียงเหมือนมีคนวนมา
ไม่มีใครสนใจ rocket พี่เลยเหรอ
มันมียัน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า พี่
อ๋อเหรอ โอ้โห rocket นี่
<laughs>
ใช่
กระจอกไปเลยใช่ไหม เอเอสเอ็ม
มันจะมี
สิบ
ล็อกเก็ตสองแบบพี่แบบล็อกเป้ากับยิงเอง
อ๋อ แล้วแบบพี่นี่เป็นยังไงอะ
เวลาพี่เล็งมันมีกระจก
เวลาเล่งเหรอ
อะไรเนี่ย
ถ้ามันมีกระจกแปลว่า
เสียงเหมือนมี
มีมี
มัน
คน
กระจก
ล็อกเป้า
ล็อกเป้าใช่ไหม
ถ้ามันไม่มีกระจกก็น่ะยิงเอง
โอเค รับแซบ วิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ตอนนี้
หมดแล้วเหรอ อ๋อโลกสวยใช่ไหมพี่
ใช่ โลกสวย
ทุ่งหญ้ามันมีฮอจอดอยู่นี่หว่า
ไปฮอกันไหม เฮ้ยเฮ้ยคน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 
เอาแป๊บ
ดาว
เปิดไมค์พูดได้ไหมเนี่ย เปิดไมค์พูดได้ไหมเนี่ย ไปไหนฮัลโหล ยิงทิ้งเลย
<laughs>
แหม จะสมานฉันท์ซะหน่อย โอ้ สงสาร
พี่ก็บอก
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อุ้ย
ข้างหลังมีคนข้างหลังมีคน
มีมีคนมีคนมีคนเนี่ย
ฮะ ไหน
หนึ่งสองหนึ่งสอง
อืม โอเคเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเอาแตกแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย แห้งไป
แตกโป๊ะ
แม็กแกล้งอ่ะ โอ้โห มันเล็งพี่นะเนี่ยเมื่อกี้
พี่เมย์ไม่เหลือไว้ไหม
ฮะ
หมวดนี้ใครยิงเยอะได้ เอ็ก พี เยอะ
เออใช่
โอเค มีอะไรให้เล่นอีกบ้างเนี่ย
ค่ะ
กด X นี่คือทำอะไรนะ
กด X คือ mark จุดครับ
ฮะ
X คือ mark mark จุดไว้
มาร์กจุด อ๋อ ศัตรู โจมตี โอ เค
Enemy here
มีรถถังด้วย ขับรถถังได้ไหม
เฮ้ยแต่ว่า
Enemy here
ขับรถถังได้ไหม
มีมีคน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 
บ้านหลังนี้ไม่มีใครเลย
อ่าฮะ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 
เฮ้ยคนอยู่ข้างล่าง
แตกแล้วแตกแล้ว
ทำได้โอพี
เอาปืนสั้นยิงเนี่ยนะ
นี่
ทำไมยิงกันเงียบจังเลย
ใจทำด้วยอะไร
ลูกซอง <laughs> ลูกซองลูกซองเอ
มีฮอมา มีฮอมา
ลูกซองหกนัด
ฮอดีฮะ
เดี๋ยวด้วย
ฮอโจ
เดี๋ยว
เกือบลั่นละ
ยิงฮอพี่โจเรียบร้อยไม่มีฮอครับ
ฮึ
อย่าอย่ามายิงฮอเขียวผม
แหมมีฮอด้วยนะ
อย่ามายิงฮอเขียวผม
ไป พวกเราขึ้นฮอกันดีกว่า เฮ้ย พี่อยากลองขับฮออ่ะ
อ้าวมันเป็นสีเขียวๆอะไรอ่ะ
โอเค
เฮ้ยโอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยป่ะฮอสายเติมมีเอฟเฟกต์ด้วยป่ะเฮ้ยแตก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 
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย อะไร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 
พิษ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 
ไม่เห็นโดนเลย
ไม่โดน ไม่โดน
เออ
เฮ้ย ในบ้าน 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 ในบ้าน
ไหนอ่ะ
ในบ้านในบ้าน
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เงิน
เจอแล้วเจอแล้วหลัง
ข้างบ้าน
แตกแล้วแตกแล้ว
อืม จะยัด อาร์ พีจี ซะหน่อย
อย่างนี้ไม่ได้
ยิงไม่เป็น เฮ้ย
<laughs>
ทุกคนพร้อมวิ่งใส่ศพ
เอาเร็ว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 ขึ้นฮอขึ้นฮอขึ้นฮอ
เขียว
ฮอเขียว
เมื่อกี้โดนพิษเกือบตาย
ไป
มันเป็นพิษเหรอ
แวนแวนแวน
ใช่
ไปไหนดีเราอยู่ในวงแล้วนี่หว่า
เพราะว่าหอพี่ หอพี่ทองเอฟ
ลาย airdrop พี่ลาย airdrop
นะเราอยู่ในวงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เข้าวงแล้ว
โอเค สีม่วงๆคืออะไรอ่ะ
สีม่วงๆสีม่วงๆคือ
เป็นอัปเกรด อัปเกรด perk เอามาพี่
ค่ะ
เฮ้ยต้องลอง
มันจะมีตัว
เราต้องลองไปถึงจะรู้เรื่อง
อัปเกรด perk เราที่เอามา
นี่ตรงหน้าตรงหน้า
นี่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 
เปอร์คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้
ก็ที่เอามาไงที่รักก็ โดนบ้างไอ้ยาบ้าง
อ๋อมันเป็นกล่องอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ
อะไรอะ
มันจะเพิ่ม
มันก็มีแค่กล่องเฮ้ยมีคนมีคน
sniper
อืมตาย
มีคน
ทางกำแพง ลอยหาย
คนแล้วมันก็จะเข้าไป
เฮ้ย เฮ้ยขึ้นฮอขึ้นฮอขึ้นฮอดีกว่าขึ้นฮอ
ตาย
เราไปทำเลที่ได้เปรียบดิ
ไหนแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
แต่โค
ทุกคนขึ้นฮอขึ้นฮอขึ้นฮอเร็ว
พอไปไหนอ่ะ
ฮะ
อุ้ยโหตรงนั้นนี่เอง
นี่นี่เร็ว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 
โอ้ย
กินยาแป๊บ
ไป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 ล่า airdrop กันดีกว่า airdrop มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอ้าขึ้นไม่ได้
ไอ้เขียวเขียวขึ้นเลยวะ
หนูจะกด
เร็วเร็ว
เขียว
เปิด
เร็วเร็ว
airdrop คือเขียวจุด airdrop
ได้แล้วได้แล้ว
เหรอ
มันจะอัพ perk
อ๋อนี่ไม่มีใครเก็บเลยตั้งสามอันเนี่ย
airdrop ใช่ไหม
ได้หนูเก็บแล้วหนูเก็บแล้ว
ไปเร็วไปเร็วเร็ว ไป airdrop ไป airdrop
ตั้งสามจุดไม่มีใครเก็บเลย
แวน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  เอาต้นไม้สักรอบไหม
โอ้โห ทำไม
ได้
เดี๋ยวเปิดแผนที่
หอ
มันชนได้ด้วยเหรอต้นไม้
หอพัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอเจอ airdrop ละ
ชนไม่ได้ชนได้
airdrop มันอยู่ตรงนี้ ง้อ
ดี
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยควันขึ้นควันขึ้น
โอ้ย
เฮ้ยแตกแตกแตก
ยังยังไม่แตกโอ้โหรีบหนีไปไหนแล้วโอ้โหไม่ไม่เชื่อใจฝีมือพี่เลยว่ะ
ลงลง
ไม่อยากตายบนฮออีก
โอ้โหหมดแล้ว หมดแล้วกล่องกล่องหมดแล้ว
เฮ้ยมันคาตายบนฮอแล้ว
แล้ว
อ้าว
หมดแล้ว
โดนแย่งหมดแล้วกล่อง
ฮอแตกตายยกลำอ่ะ
เอ้ย
ไม่นะเดี๋ยว
ให้ของมาด้วยวะเอ้ยเฮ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 ้ย
น่ะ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 
มันแตกของจริงแล้วนี้
โอ้ย
เอาวางใครเสียเลือดเมาเลือด
เจ็บอ่ะ
นะ
มันทำ quest ชัวร์เลยเนี่ย
อ๋ออันนี้คือฮิวใช่ไหม
หิวหิว
ทำ quest ใช่ไหมดิ
ไอ้อยากฮิวได้ด้วยนะ
ไม่มีอ่ะวางมันก็
อ่าไปลดแทนก็ได้ถ้างั้น
อยู่กลางวงแล้วครับ
ไป กลางวง
อืม
เราอยู่กลางวงเลยเนี่ย
มีอุโมงค์ด้วยทัวร์อุโมงค์กันหน่อยดีกว่า
เอ๊ะ
เฮ้
โอ้ยลงกันลงกันรวดเร็วมากอ่ะ
ย
เดอะโกสว่องไว
มันยิงจากไหนวะ
นี่เต
ล็อกเป้านี่มันล็อกคนได้ปะ
อ้าว
ไม่ได้พี่มันล็อกได้แค่ยานพาหนะ
<laughs>
เอาปะโท ยิงไม่ได้เหรอเนี่ยถ้า มันเล็งกูแล้วมันเล็งกูแล้ว
ไม่ได้พี่ถ้าไม่ใช่อันดับ
ยังไม่หมดยังเหลือตัวหนึ่ง
ใช
ค่า
เนี่ยเจอแล้วจ้ะโอ้แตกแล้ว
ยิงยากจริง
airdrop บนหัวแล้วปะเนี่ย
นี่ไงขอซ้ำซะหน่อยแล้วกัน
อุ้ย
เฮ้ยมีอีกมีอีก
อุ้ยมีหัวเลยเหรอ ใจเย็นนะ
อะไรบนหัวอะไรบนหัว
ไอ้ดอกทับได้
airdrop บินผ่านไปแล้วพี่
ตกใจ
นู่นบน
ไอ้ดอก
นึกว่ายาน
เขา
ทับได้
พาหนะมารอสอยอยู่เนี่ย
พี่จะเอาฮอเลยใช่ไหมพี่
อืม
มันใช่ฮอปะ
อยู่ข้างในแคมป์อ่ะในข้างในข้างล่าง
เขาเรียกว่า
รอ
ข้างใน
เครื่องบินเนาะ
เล่นฮอมันเลยเนี่ย
เออพี่แม็กไม่บอกว่าพี่เซ็น
ว่า
เครื่องบิน airdrop วะ
ฮะเออ
ได้
อาร์ พีจี
เออ
มันยิงเครื่องบิน airdrop ได้นะฮะ
ได้เหรอ ได้เหรอ
ใช่ครับ
เอาได้ก็ลองรอมันมาก่อน
ถ้าเกิดมันบินผ่านบนหัวเราเนี่ยเรายิงปุ้มมันก็จะร่วงเลย airdrop อ่ะ
ไอ้ยา
จริงเหรอ
airdrop airdrop ก็จะแตกก็ไม่ได้อะไร
จริง ไม่แตก
ต้องลองละ
ชอบเลย
ข้างล่างมีคน
เจอละ
ไหน
หลังบ้านหลังบ้าน
คนก็จะเข้ากันนะ เรียบร้อยน็อกแล้ว
ตูดแตก
อย่าเรียกว่าน็อกเรียกว่าตายเลยนะ <laughs>
<laughs>
ซ้ำ
เอาเผื่อเขาชุบไง อืม
มีที่จับทองอันนึงใครเก็บได้
ที่จับทอง
เฮ้ย
ก็เก็บ
ที่จับทองเหรอ
เฮ้ยรวยเลย
เอ้ย
เอ้ย airdrop
ที่มีอะไร
airdrop แจกอะไรบ้างเนี่ย
เฮียอะไร
รูดกันเร็วมากเลย
ไม่ได้เรือ
ไม่เหลืออะไรให้ดูเลยใน airdrop เนี่ย
เออทำไมใครเก็บเร็วจัง
เฮ้ย ทำไมมีบูธด้วยวะ ทำไมโจบูธ
อะไรครับ
<laughs> อะไรเนี่ยหนูว่าใช่ละ
ได้วะ
อ๋อถ้าโดดตรงที่มันสูงพอมันก็จะร่อนให้
อ๋อ
ใช่ต้องสูงสูง
เนี่ยเฮ้ยมีคนมีคน
ไหนไหน
ข้างในเลย
มีเลย
เฮ้ยคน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 
โอ้ย
เฮ้ยเ
เฮ้ย
โอ้ยโดนยิงโดน
จอละเจอละเจอละเจอละ
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
อุ้ยแตกหนู
ไอ้ข้างในก็มี
หลังป้อม
เอาเมื่อกี้ spot
กระสุนหมด
ยามหลังป้อมยาม
ทำไมไม่เห็นมีคนเลยวะ
โอ้ย เจ็บเจ็บ
น่า
เฮ้ย
เจ็บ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 
จะเพิ่งมา
ตาย
หลังป้อมยามมี
เจ็บเจ็บชุบหน่อยชุบหน่อย กระตุกเมื่อกี้
โอ้ยยิงไม่โดน
ชุบสิ
มันเอา อาร์ พี จี ยัดไปได้ไหมเนี่ย
ได้ครับถ้ายิงเอ้าล่วงล่วงล่วง
โอ้ย เวน
อุ้ย
ล้มทุบทุบทุบ
ชุบนะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ฮิวก่อนก็ได้
หมดยัง
ใครยิง เอ็ม สี่เก้า
ยัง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 
ข้างล่าง
ยังมีค่ะโอ้โหเยอะอะ
หลังป้อมยาม
ดงดงเลยอะ
เยอะเลยเหรอ
มีสามคน
อุ้ย
เยอะค่ะอุ้ยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ล้มล้มล้ม
ทำไมมันเอา มันเอา rocket ยิงยัดเรามาได้ว่าแต่เรายิงกลับไปไม่ได้เนี่ย
ของมันเป็นอันธรรมดาพี่พูดเฉียวเฉียวไปนิดนึง
โอ้ย อีกนิดเดียวมันจะล้มแล้วเนี่ย โดนพี่ไปเยอะอยู่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยเจ็บ
เราได้เปรียบเว้ย เราอยู่เหนือสูงกว่า
แต่เขาอยู่ในวง
นี่อาร์
จบเลย
พี จี อาร์ พี จี อยู่ไกลยังไงก็ยิงไม่โดนหรอก
จบเลยเบรก
มี
ยิงได้
อารมณ์เหลือเกิน
สองมีสามมีสามคนอยู่ใกล้ๆเลย
อยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนะ
ไปไปไปวิ่งบวกเลยบวกเลยบวกเลย
โป๊ะ ตัดโป๊ะ
พี่จะโดนยิงตายไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไม่ต้องโก้พี่หน่วยโค้ดมานำละ
โอ้โห
หน่วยโค้ดเนี่ยจะได้กลายเป็น
หน่วยโกด
ก็
โค้ดกันอ่ะ
โค้ดโดนยิงตาย
ไอ้ไอ้โค้ดนี่แหละจะได้กลายเป็นโค้ดยกทีม
เออ
มีเท้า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 
ไหนวะมันอยู่แถวเนี้ย
<laughs> ฮะ
ขอที่ชาร์จมา
เอาละใกล้ถึงความฝันแล้วตอนนี้
ตาย
อ๋อ
สิบสี่คนสุดท้ายฮะ
อุ้ย ขอโทษ
ตายตายตาย
เฮ้ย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 
เฮ้ยยังไม่หมด
ของเพียบ
หนูเตียกน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนยิง
เขายิงกันตรงไหนไม่รู้ที่รู้คือวิ่งลูดกันแถวนี้
ข้างบนข้างบน เต้ใช่ใช่
เจอละเจอละเจอละ
บนเขาบนเขาบนเขา
เกือบตายอ่ะ
เข้าวง
เกือบ
เนียนเลยนะเนียนเลยนะตัว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วิ่งวิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมาแล้ว
ข้างหลังหนูแน่
จุ๊บแอบจุ๊บดู
ข้างหลังเก็บแล้วเหลือบนเขา
กดให้หน่อย รอให้หน่อยรอให้หน่อย
ไม่เห็นว่ะบนเขาไม่
เขาเขารอไว้รอไว้
ๆเนี่ยเนี่ยบนเขาบนเขา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
กำลังขึ้นไปซื้อให้ขึ้นไปซื้อให้
เนี่ยเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
ได้ไหมได้ไหม
หลังหินพี่หลังหิน
ฮะ เจอแล้วใช่ไหม
น่าจะตายแล้วมั้ง
เจ็บเจ็บ
ขึ้นไปซะขนาดนั้น
โอ้ยโอ้ย
เจ็บเจ็บ
สวย
ตายเลย
แห้งไปแห้งไปเอ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
ตาย
โอเคสวยครับสวย
มีตัวเดียวตัวเดียว
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวฮะ
ตัวเดียว
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเอาละเว้ยเอาละเว้ยทีมเราจะ number one แล้ว
วงตั้งกว้าง
วงเยอะ
<laughs> วงตั้งกว้าง
โอ้
เกิน
เออ
โห
หากันตาแฉะ
เอา
ทำไมวงกว้าง
เนี่ย
ยังไง
อย่างนี้
ฮะ
โอ้อากาศดี
ทำอะไรเนี่ย
นี่ทำได้
ทำอะไรเนี่ย
อากาศดี
ทำอะไรกันนะ
อ้าวของหนูต้องไปกดที่นิ้วมืออะ
เย่
ก็อันเดียวกันนะทีละกระตรงเดียวกัน
โยโยโย ภาษาอะไรวะเนี่ย
วงอ่ะ สปอร์ตแป๊บในนี้ไม่มีคนแล้วนี่ไม่เห็นมี
ไม่มีใครขับรถบรรทุกขับอะไรให้ยิงเลย โถ่เอ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงยิงได้ยิงได้ปิ้ว
ไม่ระเบิด <laughs> เหลืออีกนัดหนึ่ง
เหงา
โอ้ย โดนยิงแล้ว
เจ็บเจ็บ เจ็บใครยิงอ่ะ
จบเลย
ใครยิงพี่
เฮ้ยมีคันมีคันปิ้ว ตุ่ม
<laughs> ไม่ระเบิด
ทำไมเสียงมันเงียบกิ๊บมากเลย
ทำไมเลือดไม่เต็มวะ
ปิ้ว ตุ่ม
อ๋อตุ่มละตุ้มตุ้มตุ้มช้านิดนึง
เรียบร้อย ต้องสองนัดด้วยนะกว่าจะระเบิด
มันมี
โอ้โหกระสุนมีหกร้อยกว่า
รถติดปืนด้วยนะพี่
โอ้พี่
รถติดปืนด้วยนะ
พี่เซนเก็บมาอะไรอย่างเงี้ย
สายลูด
ถึงว่า
ผมมันเสีย
ถึงว่าหนูมีอยู่เก้าสิบ
ถ้ารถถังขับได้นี่จะโอพีจัด
เออ พี่ว่าขับรถถังไล่ยิงกันเลยดีกว่านะ
โอ้ยกลายเป็นออฟแท็ก
นี่
มือออกแทงไหมล่ะ
<laughs> เวิร์ฟแทง
อุ้ยอะไรปิ้งปิ้ง
เฮ้ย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 อะไรปิ้วปิ้วต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ข้างบนข้างบนข้างบน
จุ้ยจุ้ยยิง อ้าว
แล้วไม่บอกด้วยนะ
เดี๋ยวนะ เอ๊ะทำไมหน้ามันคุ้นๆวะไอ้โจ้
อุ้ย ต้นไม้ต้นไม้
จุ้ยจุ้ยยิง
เฮ้ย
เดือดโคตรเอง
ข้างล่างข้างล่างเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใกล้จะถึงจุดจบละ เหลือให้พี่ยิงบ้างเถอะ โอ้โห ชนะแบบ
เย้
สบายๆอยู่ครบทีมอ่ะ ฟูลทีมจ้า
ยิงตายรัวๆ
จบ ที่หนึ่งจากยี่สิบห้าทีม
ตายที่แล้วจุ้ยหนีเลยตายเยอะตรงนี้
แต่ตายครั้งหนึ่งก็จะตายรัวๆนะ
พี่แม็ก ใช่เหรอใช่พี่แม็กเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เคยเห็นไงปกติเห็นในโชว์
โอ้โห ดูแต่ละคนเก็บกันโหดเหลือเกิน
นี่พี่เจ็ดเก้า
แล้วสกอร์พี่น่ารักมากเลย สมกับการมาเล่นครั้งแรก
โทษทีโทษที
ฆ่าไปหนึ่ง
เจ็ด
ที่เหลือโดนแย่งเกลี้ยงเลย
ใช่ว่าโดนแย่งกันนะ
อืม
แรงมีแรงให้ด้วยลูกี้ก็ต้องรอขึ้นแรงกันก่อนแล้วกัน เลเวลขึ้นมายี่สิบเลยฮะโดดทีละสองเวล เอาละครับก็จบกันไปกับ Call of Duty Mobile นะก็เป็นไงกันบ้างถูกใจกันบ้างไหมถ้าถูกใจกันก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะฮะอยากดูต่อก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม